ว่าฝีมือไอ้ย้อยคักๆนี่อันตอนแนวนี่เพิ่นว่า
โอ้มือห่อไปน่ะบ่
เออ ตอนแนวนี่ฝีมือไอ้ย้อยแล้วนี่เพิ่นว่า สดกินฮอดข้าวเบื่อบาดนี่ เอ้ยแซ่บขนาดบาดนี่ แซ่บแซ่บแซ่บบาดนี้ข้าวเที่ยงบ่ายลูกโดดลูกโดดบาดนี้ผุนวงหนึ่งผุนวงหนึ่งพี่น้อง
เขากับอัน
ผุนวงหนึ่ง
ปีไหมว่าเคยตาย
มานี่อีกวงหนึ่งบาดนี้ แซ่บเพิ่นว่า
มือจะมาตำมัน
แซ่บแซ่บเพิ่นว่าเนี่ย อ้าวเอิ้นพี่น้องมากินนำกันแล้วก็แซ่บบาดนี้ บักบวบกับบักบวบอ่อนๆบาดนี้ แกงหน่อไม้บ่มีผักบาดนี้เอ้า กินแกงหน่อไม้บ่ได้กินผักจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้บ่ได้กินผักอ้าวเป็นตาแซ่บคักบาดนี้ เป็นตาแซ่บคักใส่บักบวบบาดนี้ บักบวบใส่ลูกโดดพี่น้องแซ่บๆข้าวเที่ยงบ่าย
ให้มันเย็นก็จะสิกินได้ อันบ่เย็นกินบ่ได้
เอ้ยแซ่บขนาดบาดนี้ แซ่บแซ่บแซ่บบาดนี้ อ้าวสองวงสองวงมาวงนี้บาดเนี่ย มาวงนี้มาวงนี้ วงนี้วงนี้บุ้ยแกงหน่อไม้ล้วนๆพี่น้อง อ้าวเอิ้นพี่น้องมากินนำกันแล้วก็แซ่บบาดเนี่ย บักบวบกับบักบวบอ่อนๆบาดเนี่ย อ้าวสองวงสองวงมาวงนี้บาดเนี่ย มาวงนี้มาวงนี้ วงนี้วงนี้บุ้ยแกงหน่อไม้ล้วนๆพี่น้องนี่แซ่บว่าซั่น ลูกโดดก็มีลูกโดดก็มีจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ ร่วมญาติร่วมญาติบาดนี้กินพี่น้องแซ่บ
เขาบ่ได้เลย
ๆหอมผักกะแยงหอมกะปูดองบาดนี้แซ่บ เอ้ยบ่เคยใส่ผักกะแยงจักเทื่อบ่มีผักกะแยงพี่น้องแกง
แต่คนมันหุ่ง นะ
อ้าวเด็กน้อยเด็กน้อยมักเด็กน้อยมักโคโลคิเลแขวเขาดี
ว่า
แขวเขาดีแขวเฮาบ่ดีเฮาก็อยากกินอันตอนน้อยๆเนี่ย
ตัว
อ้าวเอิ้นพี่น้องมากินนำกันแล้วก็แซ่บบาดนี้ บักบวบกับบักบวบอ่อนๆบาดนี้ ได้เวลาได้เวลา
แซ่บตัวนี้
อ้าว แซ่บแซ่บว่าซั่นแซ่บแกงหน่อไม้ว่าซั่นรุ่นนั้นวัยรุ่นแกงมากินอันเฮือนพี่น้องบาดนี้ใส่ผักกะแยงว่าแซ่บขนาด แซ่บแซ่บแซ่บ ได้เวลาได้เวลา
แซ่บตัวนี้
อ้าว แซ่บแซ่บว่าซั่นแซ่บแกงหน่อไม้ว่าซั่นรุ่นนั้นวัยรุ่นแกงจัง
บ่ได้บอกล่วงหน้าเด้
เอ้ยแซ่บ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 พุ่นน่ะ
เฮ้ยแล้ว
เบิ่งพี่น้องแซ่บแซ่บพุ่นน่ะ
เบิกเงินโรงเรียน
เอ้ยใส่กระปูดองพร้อมบาดนี้กระปู อ้าวเด็กน้อยเด็กน้อยมักเด็กน้อยมักโคโลคิเลแขวเขาดี
ว่า
แขวเขาดีแขวเฮาบ่ดีเฮาก็อยากกินอันตอนน้อยๆข้าวเที่ยงบ่ายลูกโดดลูกโดดบาดนี้ผุนวงหนึ่งผุนวงหนึ่งพี่น้อง
เขากับอัน
ผุนวงหนึ่ง
ปีไหมว่าเคยตาย
มานี่อีกวงหนึ่งบาดนี้
เขาบ่ได้เลย
หอมผักกะแยงหอมกะปูดองบาดนี้แซ่บ เอ้ยบ่เคยใส่ผักกะแยงจักเทื่อบ่มีผักกะแยงพี่น้องแกง
แต่คนมันหุ่ม
พุ่นน่ะ
ไหนบ่ได้ว่าสิไปกินดองแล้วกูจ่าย
โอ้ย เอ้ยกินก่อนบาดนี้กินก่อน
เนี่ยยืดดาวไว้หมดเลย
แซ่บอีหลี หอมผักกะแยงบาดนี้
ตัว
อ้าวเอิ้นพี่น้องมากินนำกันแล้วก็แซ่บบาดนี้ บักบวบกับบักบวบอ่อนๆบาดนี้ แกง
บ่ได้บอกล่วงหน้าเด้
เอ้ยแซ่บๆแซ่บๆพุ่นน่ะ
เฮ้ยแล้ว
เบิ่งพี่น้องแซ่บๆพุ่นน่ะ
เบิกเงินเนี่ย
เอ้ยใส่กระปูดองพร้อมบาดนี้กระปู เอ้ยแซ่บขนาดบาดนี้ แซ่บแซ่บแซ่บบาดนี้ อ้าวสองวงสองวงมาวงนี้บาดนี้ มาวงนี้มาวงนี้ วงนี้วงนี้บุ้ยแกงหน่อไม้ล้วนๆพี่น้องแกงหน่อไม้บ่มีผักบาดนี้เอ้า กินแกงหน่อไม้บ่ได้กินผักจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้บ่ได้กินผักอ้าวเป็นตาแซ่บคักบาดนี้ ได้เวลาได้เวลา
เฮ็ดแซ่บส่วน
อ้าว แซ่บแซ่บว่าสั่นแซ่บแกงหน่อไม้ว่าสั่นรุ่นนั้นวัยรุ่นแกงแซ่บแซ่บนำกันจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บนำกัน อ้าวสองวงสองวงมาวงนี้บาดเนี่ย มาวงนี้มาวงนี้ วงนี้วงนี้บุ้ยแกงหน่อไม้ล้วนๆพี่น้อง บักบวบอ่อนๆมาสดมาสดบาดนี้มาสด
คนบ่ได้ว่า
ไปใส่กันเบิดละวงนี่ผุนวงหนึ่ง สองวง นั่นเขาเบื่อหลายขนาด เขาเบื่อหลายเพราะว่าแซ่บเพราะว่าบักนั้นสดกินว่าซั่น
ข่อยเอาใส่
อ้าวเด็กน้อยเด็กน้อยมักเด็กน้อยมักโคโลคิเลแขวเขาดี
ว่า
แขวเขาดีแขวเฮาบ่ดีเฮาก็อยากกินอันตอนน้อยๆมากินอันเฮือนพี่น้องบาดนี้ใส่ผักกะแยงว่าแซ่บขนาด แซ่บแซ่บแซ่บ
กินลงวันเลย
เป็นตาแซ่บคักใส่บักบวบบาดเนี่ย บักบวบใส่ลูกโดดพี่น้องแซ่บๆข้าวเที่ยงบ่าย
ให้มันเย็นก่อนจะสิกินได้ อันบ่เย็นกินบ่ได้
อ้าวสองวงสองวงมาวงนี้บาดเนี่ย มาวงนี้มาวงนี้ วงนี้วงนี้บุ้ยแกงหน่อไม้ล้วนๆพี่น้อง อ้าวเด็กน้อยเด็กน้อยมักเด็กน้อยมักโคโลคิเลแขวเขาดี
ว่า
แขวเขาดีแขวเฮาบ่ดีเฮาก็อยากกินอันตอนน้อยๆข้าวเที่ยงบ่ายลูกโดดลูกโดดบาดนี้ผุนวงหนึ่งผุนวงหนึ่งพี่น้อง
กินข้าวกับอัน
ผุนวงหนึ่ง มานี่อีกวงหนึ่งบาดนี้
เขาบ่ได้เลย
หอมผักกะแยงหอมกะปูดองบาดนี้แซ่บ เอ้ยบ่เคยใส่ผักกะแยงจักเทื่อบ่มีผักกะแยงพี่น้องแกง
แต่คนมันหุ่ม
นี่แซ่บว่าซั่น ลูกโดดก็มีลูกโดดก็มีจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ
ใส่ละสอนเฮาอยู่ทั้งสิเบิดบ่
ร่วมญาติร่วมญาติบาดนี้กินพี่น้องแซ่บๆนั่นเขาเบื่อหลายขนาด เขาเบื่อหลายเพราะว่าแซ่บเพราะว่าบักนั้นสดกินว่าซั่น
ข่อยเอาใส่
ได้เวลาเอิ้นพี่น้องกินข้าวอีกแล้ว
พี่น้อง
เอาพี่น้องอยู่ไสมาเด้อกินข้าวแกงหน่อไม้บาดนี้กิน
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
โอ้แซ่บเพิ่นว่าเว้ย
ข้าวแกงหน่อไม้ นี่แซ่บว่าซั่น ลูกโดดก็มีลูกโดดก็มีจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ
ใช้ละสอนเฮาอยู่ทั้งสิเบิดบ่
ร่วมญาติร่วมญาติบาดนี้กินพี่น้องแซ่บๆ ฝีมือแกงหน่อไม้แซ่บบางคำว่าแซ่บมื้อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นก็สดกินฮอดน้ำข้าวเบือได้เพิ่น <laughs> สดน้ำข้าวแกง
บ่ได้บอกล่วงหน้าเด้
เอ้ยแซ่บๆแซ่บๆพุ่นน่ะ
เฮ้ยแล้ว
เบิ่งพี่น้องแซ่บๆพุ่นน่ะ
เดือดยังเนี่ย
เอ้ยใส่กระปูดองพร้อมบาดนี้กระปูแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเนี่ย อ้าวเอิ้นพี่น้องมากินนำกันแล้วก็แซ่บบาดนี้ บักบวบกับบักบวบอ่อนๆบาดนี้ อ้าวเด็กน้อยเด็กน้อยมักเด็กน้อยมักโคโลเคเลแขวเขาดี แขวเขาดีแขวเฮาบ่ดีเฮาก็อยากกินอันตอนน้อยๆมากินอันเฮือนพี่น้องบาดนี้ใส่ผักกะแยงก็แซ่บขนาด แซ่บแซ่บแซ่บ เอ๊ะกินข้าวบ่ายเที่ยง <laughs> กินข้าวเที่ยงบ่าย กินข้าวเที่ยงบ่ายจ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้บ่มีผักบาดนี้เอ้า กินแกงหน่อไม้บ่ได้กินผักจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้บ่ได้กินผักอ้าวเป็นตาแซ่บคักบาดนี้ มากินอันเฮือนพี่น้องบาดนี้ใส่ผักกะแยงก็แซ่บขนาด แซ่บแซ่บแซ่บ นั่นเขาเบื่อหลายขนาด เขาเบื่อหลายเพราะว่าแซ่บเพราะว่าบักนั้นสดกินว่าซั่น <laughs> ได้เวลาเอิ้นพี่น้องกินข้าวอีกแล้ว
พี่น้อง
เอาพี่น้องอยู่ไสมาเด้อกินข้าวแกงหน่อไม้บาดนี้กิน
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
โอ้แซ่บเพิ่นว่าเว้ย
ข้าวแกงหน่อไม้ เอ๊ะกินข้าวบ่ายเที่ยง <laughs> กินข้าวเที่ยงบ่ายกินข้าวเที่ยงบ่ายจ้ะพี่น้อง
ตัว
อ้าวเอิ้นพี่น้องมากินนำกันแล้วก็แซ่บบาดนี้ บักบวบกับบักบวบอ่อนๆบาดนี้ เพิ่นน่ะ
นี่ไม่ได้ว่าสิไปซื้อของมันคือใจ
โอ้ย เอ้ยกินก่อนบาดนี้กินก่อน
เดี๋ยวยืดเต้าไว้เลย
แซ่บอีหลี หอมผักกะแยงบาดนี้ อ้าวเด็กน้อยเด็กน้อยมักเด็กน้อยมักโคโลเคเลแขวเขาดี แขวเขาดีแขวเฮาบ่ดีเฮาก็อยากกินอันตอนน้อยๆนั่นเขาเบื่อหลายขนาด เขาเบื่อหลายเพราะว่าแซ่บเพราะว่าบักนั้นสดกินว่าซั่น
เขาบ่ได้เลย
หอมผักกะแยงหอมกับปูดองบาดนี้แซ่บ เอ้ยบ่เคยใส่ผักกะแยงจักเทื่อบ่มีผักกะแยงพี่น้องแกง
ใช่คนมัน
ดองพุ่นน่ะ โอ้ยแซ่บแฮงบาดนี้ แซ่บแฮงแค่แน่มื้อนี้เขาเบื่อบ่หลายจ้ะมื้อนี้เขาเบื่อบ่หลาย มื้อนี้เขาเบื่อบ่หลายมื้อ เอ้ยแซ่บขนาดบาดนี้
เผ็ดบ่
แซ่บแซ่บแซ่บบาดดองพุ่นน่ะ โอ้ยแซ่บแฮงบาดนี้ แซ่บแฮงแค่แน่มื้อนี้เขาเบื่อบ่หลายจ้ะมื้อนี้เขาเบื่อบ่หลาย มื้อนี้เขาเบื่อบ่หลายมื้อ เอ้ย แซ่บขนาดบาดนี้ แซ่บแซ่บแซ่บบาด บักบวบอ่อนๆ มาซด มาซด บาดนี้มาซด ไปไสกันเบิดละวงนี่ พุ้นวงหนึ่ง สองวง แซ่บบาดนี้ ตอนนั้นหน่อไม้ก็โคโลเคเล ผู้แข้วดีจ้ะพี่น้อง แข้วดี แข้วดี แซ่บขนาดบาดนี้กินข้าวบ่าย ฝีมือ ฝี